วันนี้เราจะไปชม 2 วัดย่านพระประแดงนะครับ ที่สร้างตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่สัมพันธ์กันนะครับ แล้วทั้ง 2 วัดเนี่ยก็จะมีจุดที่เป็นไฮไลท์ unseen นะครับพลาดไม่ได้ วัดไพชยนต์พลเสพเนี่ยก็จะมี บุษบกนะครับที่ประดิษฐานพระประธานเนี่ย ทำจากไม้สักนะครับเป็นยอดปรางสร้างสมัยรัชกาลที่ 1 เลยนะครับ ส่วนวัดโปรดเกศเชษฐารามที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ก็จะพาไปดูนะครับผนังของพระอุโบสถเนี่ยนะครับ มีภาพจิตรกรรมซ่อนเอาไว้นะครับ เป็นช่องๆนะครับ ซึ่ง เพิ่งเจอเมื่อตอนซ่อมแซมปี 2542 สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง Boo Planet นะครับ ผมอยู่แถวท่าน้ำพระประแดงนะครับ ฝนใกล้จะตกแล้วฟ้ามืดทีเดียวนะครับ ข้างบนก็จะเป็น สะพานภูมิพลนะครับ วงแหวนอุตสาหกรรม ส่วนทางด้านนั้นเราก็จะมองเห็น สะพานกาญจนาภิเษกนะครับ ทางด่วนวงแหวนด้านใต้ จะไปชม 2 วัดเก่าแก่นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงท่าน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าไปไม่ถูกก็นั่งวินหรือว่า เขามี3ล้อปั่นนะครับโหบนถนนก็วางกระสอบทราย เตรียมสำหรับน้ำท่วมแล้วนะครับ วัดแรกที่จะไปก็คือวัดไพชยนต์พลเสพราชวรวิหาร ประตูทางเข้าเขาก็ทำสวยงามนะครับ ดูเหมือนศิลาแลงแต่ว่าเป็นแบบ พุทธนะครับ มีเจดีย์พุทธคยา มีน่าจะเป็นพุทธประวัติ เข้ามาด้านในก็จะเห็นอาคารคลาสสิกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลวดลายต่างๆสำหรับวัดไพชยนต์พลเสพเนี่ยนะครับ ก็สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 ซึ่งทรงโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นศักดิ์พลเสพเป็นแม่กลองสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ที่ยังค้างอยู่ให้เสร็จนะครับ แล้วก็มีการสร้างป้อมเพชรหึง มีการขุดคลองลัด แล้วก็เลยมีการสร้างวัดขึ้นมาในคลองลัดแห่งนี้นะครับ ก็ตอนแรกก็จะมีชื่อเรียกว่าวัดกรมศักดิ์วัดปากลัดนะครับ ต่อมาก็เรียกว่าวัดวังหน้า เพราะว่า กรมหมื่นศักดิ์พลเสพเนี่ยนะครับ มีความสัมพันธ์อันดีกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างที่เราทราบกันนะครับ แล้วก็ กรมหมื่นศักดิ์พลเสพเนี่ยก็ได้เป็นวังหน้าในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นเวลา 8 ปี ซึ่งพอท่านสวรรคตรัชกาลที่ 3 ก็ไม่ได้ตั้งตำแหน่งวังหน้าขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนแรกผมเดินเข้ามาก็มีคนบอกว่าโบสถ์เนี่ยปิดกำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เลยลองเข้ามาถ่ายดูนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ วัดในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ก็เป็นแบบ ราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 คือไม่มีช่อฟ้าใบละกานะครับ เป็น ศิลปะไทยผสมจีน จะเห็นใบเสมานะครับ ก็คือทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ทางซ้ายมือที่มีเสาพาลัยเนี่ยก็จะเป็นวิหารนะครับ เห็นประตูเปิดอยู่ผมก็จะลองถามเจ้าหน้าที่ว่าจะขอเข้าไปถ่ายรูปได้ไหมนะครับ เสมาก็จะเป็นแบบติดผนังนะครับ ถึงแม้จะสร้างในสมัยรัชกาลที่2นะครับ แต่ตอนนั้นก็เราก็มีการค้าขายกับจีนแล้วนะครับ ก็จะเห็นลวดลายปูนปั้นแล้วก็ หน้าบันประดับด้วยกระเบื้องเคลือบจากจีนอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนวัดนางชีวัดนางนองวัดราชโอรสนะครับ วัดเทพธิดา คือจะมีระเบียงหรือว่ากำแพงแก้วเนี่ยล้อมรอบทั้งโบสถ์แล้วก็วิหารนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราจะเห็นที่พระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นเสมาแบบติดผนังนะครับ ก็หลายวัดในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยก็มักจะให้ความสำคัญกับโบสถ์นะครับ ไม่ได้มี บรมธาตุเจดีย์เป็นศูนย์กลางของวัดเหมือนวัดในสมัยโบราณนะครับ แล้วก็มีวิหารหลวงซึ่งจะใหญ่กว่าโบสถ์ โอเค ผมก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ซึ่งกำลัง เขียนภาพซ่อมแซมผนังของโบสถ์เนี่ยนะครับ มาดูไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือบุษบกยอดปรางนะครับทำจากไม้สักใช้ประดิษฐานพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย บุษบกยอดปรางหลังนี้ก็สร้างโดยกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ วังหน้าในรัชกาลที่1นะครับ เพื่อประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์นะครับ อยู่ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ เมื่อกรมพระราชวังบวรเนี่ยสวรรคตแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยมีการย้ายพระพุทธสิหิงค์ไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ แต่ว่า บุษบกเนี่ยไม่ได้นำไปนะครับ ตอนหลังก็มีการสร้างเป็นพระที่นั่งเศวตฉัตรแทน บุษบกเนี่ยเลยว่างอยู่กรมพระราชวังบวร มหาศักดิ์พลเสพเนี่ยก็เลยย้ายบุษบกยอดปรางเนี่ยมาที่วัดนี้เพื่อประดิษฐานพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ก็จะเห็นว่ามีความสวยงามศิลปะวังหน้าใน ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีบันแถลงช่อฟ้าใบละกา มีประดับกระจกสีไม่แน่ใจว่าจะเป็นกระจกเกลียบหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นยอดปรางนี่ก็ให้ดู ที่เขากำลังบูรณะนะครับ ทั้งตัวอาคารแล้วก็จิตรกรรมในพระอุโบสถนะครับ ส่วนวิหารเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นมุกที่เขา ทำแบบ ศิลปะไทยประเพณีนะครับ มีช่อฟ้าใบละกา แล้วก็ ประดิษฐาน หลวงพ่อเนตรนะครับ ซึ่งคนย่านเนี้ย นับถือกันมากเลยทีเดียว เป็นพระพุทธรูปยืนปางถวายเนตรนะครับ ปางประจำของคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ถ้าจะจุดธูปเทียนบูชาถวายน้ำดอกไม้ก็ต้อง จุดที่ด้านล่าง โบสถ์แล้วก็วิหารของวัดไพชยนต์พลเสพเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ออกจากวัดไพชยนต์พลเสพเราก็จะเดินข้ามคลองไปนะครับ น่าจะชื่อคลองเจ้าเมืองนะครับ วัดไพชยนต์จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นวัดโปรดเกศเชษฐาราม ถนนย่านพระประแดงเนี่ยก็มีขนาดเล็กนะครับ2เลนแต่ว่าเต็มไปด้วย รถพ่วงรถเทรลเลอร์นี่เต็มเลยนะครับ ซุ้มประตูนี่ก็เพิ่งทำใหม่เลยนะครับ เช่นกันนะครับวัดโปรดเกศเนี่ยก็จะเป็นศิลปะแบบราชนิยมสมัยรัชกาลที่3นะครับ อุโบสถเนี่ยไม่มีช่อฟ้าใบละกา เป็นปูนปั้นลายเครือเถา เครื่องลายคามนะครับ เสาพาลัย เหลี่ยมนะครับ ขนาดใหญ่ไม่มีบัวปลายเสา ชาวบ้านเรียกว่าวัดปากคลองนะครับ ผู้สร้างวัดนี้คือพระยาเพชรพิชัย หรือว่าเกตต้นสกุลเกตทัตซึ่งเป็นบุตรของพระยาเพชรพิชัย หรือว่าหงต้นสกุลหงสกุล ซึ่งพระยาเพชรพิชัยเกตผู้ที่สร้างวัดโปรดเกตเนี่ยนะครับ ก็เป็นนายงานสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ด้วย แล้วก็เป็นพระพี่เลี้ยงของ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นศักดิ์พลเสพผู้ที่สร้างวัดไพชยนต์พลเสพที่เรา ได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลย เป็นที่มาของสร้อยของวัดนะครับ เชษฐาราม แล้วพระยาเพชรพิชัยเนี่ยก็ยังบูรณะ อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือวัดปริวาสนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีถนนพระราม3นะครับ ที่เราเคยไปชมที่ตอนหลังเขาบูรณะใหม่ก็เต็มไปด้วยซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ลายปูนปั้นรอบพระอุโบสถเลย ผมไปดูที่เพจของตระกูลเกตทัศน์นะครับ ก็บอกว่าวัดโปรดเกศเชษฐารามเนี่ยก็มีอายุครบ 200 ปีในปีนี้พอดีนะครับ ก็สร้างปี 2365 สมัยรัชกาลที่ 2 นะครับ อีก 2 ปีรัชกาลที่ 3 จะขึ้นของราช ก็มาสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ก็ ด้านหน้านี่จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก็คือน่าจะเป็นองค์จำลองสำหรับให้ มาจุดธูป สักการะบูชานะครับ ที่ด้านนอก ก็คงจะสร้างไล่ๆกับวัดไพชยนต์พลเสพนั่นแหละครับ เขาบอกว่าเป็นวัดไทยพุทธวัดเดียวในย่านพระประแดงนะครับ วัดอื่นก็จะเป็นวัด มอญรามัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งแยกกันยังไงนะครับ ก็เป็นเถรวาทเหมือนกัน พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ พระพุทธชินนาถศาสดา โบสถ์ก็จะมีเสารับน้ำหนักด้านในด้วยนะครับ ก็จะ ติดพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนะครับ ส่วนที่ผนังเนี่ยก็จะเป็นรูปวาดของ ขรัวอินโข่ง ส่วนซุ้มที่อยู่เหนือภาพของขรัวอินโข่งเนี่ยนะครับ ที่เป็นช่องเข้าไปเนี่ย เขาเพิ่งจะมีการเจอเมื่อตอน บูรณะตอนปี 2542 นี่เอง ก่อนหน้านั้นก็มีการโบกปูนทาสีทับไปนะครับ ก็เป็นจิตรกรรมสีฝุ่นนะครับ เทมเพรา เมื่อตรวจดูก็จะเจอซุ้มเนี่ยทั้ง 4 ด้านของผนังเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธสาวิกานั่งพนมมือ งานเขียนอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าต้องเขียนเข้าไปในช่องกำแพงด้วยนะครับ ส่วนทางด้าน ตรงข้ามพระประธานก็จะเป็นพระอัครสาวกและพระอัครสาวิกายืนพนมมือ เขาบอกว่าภาพนี้มีความสมบูรณ์ถึง 60% เลยนะครับ จากบทความของหนังสือศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหลังพระประธานเนี่ยไม่เจอจิตรกรรมนะครับ แต่จะเป็นช่อง 5 ช่อง แล้วก็จะเป็น ไฮรีลีฟนะครับ หรือว่า ภาพนูนสูงนะครับของพระพุทธสาวกยืนพนมมือผินหน้าไปทางพระประธานนะครับ คือซุ้มตรงกลางด้านหลังพระประธานเนี่ยมีแต่ ภาพเขียนรูปดอกไม้ร่วงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกมณฑารพหรือเปล่า เข้าใจว่าแต่ก่อนเนี่ยพระประธานก็คือประดิษฐานอยู่ในซุ้ม นั่นเองนะครับ แล้วทำไมจะต้องมีการซ่อนหรือว่ามีการฉาบปูนทับจิตรกรรมเหล่านี้เอาไว้นะครับ หลายท่านก็ สันนิษฐานคล้ายๆกันว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เนี่ยทรงไม่โปรดนะครับ ไม่ทรงต้องพระราชประสงค์ให้มีรูปภาพภิกษุณีนะครับ ซึ่งพระองค์ทรงศึกษาพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ เล็งเห็นว่าดินแดนสุวรรณภูมิไม่เคยมีพระ ภิกษุณีเข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ มีเพียงพระอรหันต์2รูป เลยต้องฉาบปูนซ่อนภาพเอาไว้นะครับ เห็นแมวอยู่ที่ข้างหลังพระประธานไหมฮะ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ เราก็จะไปดูที่ วิหารกันบ้างนะครับ วัดโปรดเกศเชษฐาราม อันนี้วิหารเข้าได้นะครับ แต่ประตูเนี่ยจะอยู่ ด้านข้างนะครับ ข้างในก็จะมี พระพุทธรูปเป็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ พระนอน ยาว 6 วา 2 ศอก เขาบอกว่าเป็นพระนอนที่ยาวที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็จะมี องค์จำลองนะครับ เอาไว้ให้เรา จุดธูปหรือว่าปิดทอง ก็จะคล้ายๆกับพระพุทธไสยาสน์ พระนอนที่วัดโพนะครับ แต่จะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็ ที่ปลายพระบาทนะครับ ก็จะเป็น มงคล108ประการ เป็นลวดลายประดับมุกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผนังของวิหารนะครับ ด้านยาวเนี่ยก็จะมีภาพวาดของขรัวอินโขงอีกหลายภาพเลย จิตรกรสำคัญในสมัยรัชกาลที่4นะครับ ซึ่งจะวาดภาพโดยใช้เทคนิคของตะวันตกนะครับ ที่เข้ามาในยุคนั้น ซึ่งตัว ขรัวอินโขงเนี่ยไม่เคยไปที่ต่างประเทศนะครับ แต่ก็ ดูจากพวกโปสเตอร์ หรือว่าภาพถ่ายที่เข้ามาในสมัยนั้นเริ่มมีแล้วนะครับ มีการใช้ perspective มีมิติ มีแสงเงานะครับ แล้วก็ เครื่องแต่งกายแบบตะวันตก ร่างกายสัดส่วนของคนเนี่ยตามหลักกายวิภาค anatomy วาดภาพตามสถานที่มีอยู่จริงวัดหรือว่าวังอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่า ภาพแฝงปริศนาธรรม ผลงานของขัวอินโขงกับวัดบวร วัดบรมนิวาส วัดกำแพงบางจากนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีมณฑปกลางน้ำนะครับ ซึ่งปิดซ่อมอยู่นะครับ ก็เข้าไปดูไม่ได้ วัดก็ยังจะเห็นศาลาที่มีเก๋งจีนนะครับ กระเบื้องแบบกาบูนะครับ กระเบื้องร้อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ2วัดย่านพระประแดงที่มีประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พยายามอธิบายให้มันเป็นคำง่ายๆนะครับ ใครอยากไปอ่านบทความรายละเอียดที่ผมหาข้อมูลมาก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ